สวัสดีสาวๆ นะคะ Welcome ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Her Glow Up Space นะคะ อันนี้ก็เป็น อี พี หนึ่งนะทุกคนที่ครูจะทำช่องนี้เนาะผลิตขึ้นมาเพื่อยกระดับคุณภาพสาวๆ ไทยนะคะ ทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศเนาะ เป็นสิ่งที่ครูตื่นเต้นมาก แล้วเป็นภารกิจของครูนะ ครูก็จะทำหน้าที่ค่อยๆถ่ายทอดแล้วกันนะคะ ช่องนี้นะคะจะพาคุณยกระดับตัวเองนะคะ ในสไตล์ที่สื่อสารผ่านตัวครูเนาะไม่ว่าจะเป็นมิติไหนนะคะ คุณสามารถเติบโตนะคะ และเป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นโดยไม่ได้เทียบกับใครทำพร้อมไปกับครูนะคะครูอยากจะเริ่มต้นด้วยภาพใหญ่ในการที่ผู้หญิงคนนึงเนาะจะยกระดับตัวเองขึ้นมาได้ยังครูก็ถือเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ละกันตอนนี้ครูอายุ
ใหญ่นะคะ นะคะ
สามสิบสอง นะคะครูอยู่ในวิธีเส้นทางในการยกระดับตัวเองอะจริงๆมันเริ่มต้นตั้งแต่ตอนครูอยู่มอต้นแหละนะคะแต่การที่ครู
นะคะ
work แล้วก็ลงมือกับตัวเองในการทดลองลองผิดลองถูกทำซ้ำทำอีกนะคะ จนมาถึงจุดนี้ครูอายุ สามสิบสอง แล้วเนี่ยก็เขาเรียกว่ายังไม่ได้ทำทุกอย่างที่อยากทำแต่ทำหลายๆอย่างที่อยากที่จะทำและทำให้มันเกิดขึ้นจริงในชีวิตอะได้แล้วคือมัน Amazing มากๆนะคะครูก็เลยรู้สึกว่าเออมันถึงมันถึงเวลาแล้วครูเชื่อว่ามีผู้หญิงจำนวนหนึ่งนะคะ ที่ถ้าได้ฟังข้อมูลหรือไอเดียที่ครูได้เรียนรู้ใช้กับตัวเองแล้วมันเกิดผลลัพธ์เนี่ยได้ฟังแล้วก็น่าจะได้เอาไปเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็เอาไปต่อยอดเนาะจะชวนคุยกันว่าเวลาคนผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาจะ
ค่ะคุณนะคะ
grow up เนี่ยอย่างตัวครูเนี่ยครูพัฒนาหรือว่าปรับมุมมองนะคะ แล้วก็มีวิธีคิดและทัศนคติยังไงในการเติบโตนะคะหนึ่งสิ่งเนี่ยที่ครูมีกับตัวเองเลยเนาะแต่ไม่ได้ค้นพบในวันแรกนะ แต่ได้ได้รู้เลยอ๋อเราคิดกับตัวเองแบบนี้คือ เราดูแลตัวเองแบบคนที่รักตัวเองเออครูใช้คำว่าเราเหมือนเป็นแม่อีกคนนึงของตัวเองที่ไม่ใช่คุณแม่จริงๆอะแต่เป็นตัวเราอะที่มันต้องหวังดีแล้วก็อยากเห็นตัวเองเติบโตและให้โอกาสตัวเองในการทดลองลองผิดลองถูก และไม่ต้องคาดคั้นหรือกดดันตัวเองเกินไปคำรวมๆมันคือการที่เราปฏิบัติกับตัวเองแบบคนที่รักตัวเองจริง ๆ ให้อภัยตัวเองได้และให้กำลังใจตัวเองไปต่อนะคะฉะนั้นสามสิ่งนะคะที่ทุกๆ
เอ่อ
ครั้งที่ครูจะ grow up ตัวเองไม่ว่าจะในมิติไหนนะครูใช้วิธีการแล้วก็หลักการนี้เดี๋ยวเอามาแชร์ให้นะคะ ครูมาด้วยคำและเนื้อหาในกระดาษสี่ชุดนี้นะคะ อันแรกทุกครั้งที่ครูจะยกระดับหรือ grow up ตัวเองเนี่ยสิ่งแรกเลยครูตั้งเป้าหมายมันก่อนนะคะ เรื่องนี้สำคัญมากมันคือการชี้แล้วก็ตั้งทิศทางว่าเราจะไปไหนเหมือนเราเดินทางออกไปเที่ยวหรือไปทำงานเลยค่ะ เราต้องปักหมุดในสิ่งที่เราไม่เคยไปโดยเฉพาะในสิ่งที่เราไม่เคยไป เราต้องตั้งเป้าว่าเราจะไปตรงนั้นนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าเราไม่ได้ตั้งเป้าอ่ะเราก็จะคลุมเครือแล้วก็ไม่ชัดเจนเนาะสุดท้ายเนี่ยเราก็เหมือนแบบใช้ชีวิตวนๆนะคะ ซึ่งการตั้งเป้าเนี่ยมันได้ในทุกๆมิติเลยมันอยู่ที่ว่าช่วงนั้นเนี่ยเราอยากจะพัฒนาแล้วก็ฝึกตัวเองในเรื่องไหน อย่างเช่น เรื่องของงาน เรื่องของรายได้เนาะความมั่งคั่งนะคะ เรื่องของสุขภาพ เรื่องของความสวยบุคลิกภาพเนาะความสัมพันธ์
เนาะ
แล้วก็อีกหลาย ๆ เรื่องสาวๆลองเขียนกันดูนะคะเนาะ
ที่
ครูบอกนะคะ การที่เราจะยกระดับตัวเองเนี่ยมันจะเริ่มจากจุดเนี้ยจุดที่เราเป็นอยู่มันคือจุดจุด A นะคะ แต่พอเราจะไปอีกจุด B เนี่ยเราจะไม่สามารถได้ผลลัพธ์หรือไปจุด B ได้จากการที่เราไม่เหยียบคันเร่งหรือเราไม่ทำให้ตัวเองเคลื่อนที่นะคะ ฉะนั้นการตั้งเป้าที่ดีนะคะ ควรตั้งเพื่อให้เราไปข้างหน้า แต่วงเล็บนะต้องเป็นแบบเป้าของตัวเองไม่ได้เป้าที่ตามสังคมหรือเอ่อบอกตามคนอื่นที่เขาว่าดีอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายการตั้งเป้าคือต้องให้มันเกิดการเอ่อเติบโตของชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในและภายนอกแล้วก็ทางวิธีคิดของตัวเรานะคะ ก็ลอง list มาอาจจะแบบสามหัวข้อใหญ่ก่อนก็ได้ หรือว่าโฟกัสหนึ่งอันก่อนก็ได้ แต่เขียนมาทั้งหมดเนาะเป็นการแบบว่าคุยแล้วก็เหมือนเราประชุมกับตัวเองนะ ถัดมานะคะ พอเรารู้เป้าหมายใช่ไหมนะคะ ทุกคนสามารถเขียนใน iPad หรือว่ากระดาษก็ได้นะคะ จากนั้นเนี่ย ด้านฝั่งซ้ายเราเขียนเป้าหมายใช่ไหม ฝั่งขวาเนี่ยให้เราวางแผนนะคะ และ list ออกมาว่าการกระทำอะไรมันจะสอดคล้องและล้อกับผลลัพธ์ที่เราต้องการ โดยทุกคนย่อยลงมาเป็น checklist รายวันเนาะเพราะครูค้นพบเลยจากการให้คำปรึกษาสาวๆ หลายๆคนนะคะ เราอยากไปถึงตรงนั้น แต่เราได้แค่คิด เออ แล้วก็เห็นภาพว่า โอ๊ย มันดี ฉัน manifest หรือว่าฉันคู่ควรจะอยากได้ แต่ว่า เราไม่ได้ action หรือซอยย่อย บางทีถ้ามันดูใหญ่อยู่ดูไกลอ่ะ มันทำให้เราไม่ได้เขาเรียกว่าเรา อดทนและทำไม่ได้จนกว่าจะถึงเป้านั้นนะคะ แต่ถ้าคุณซอยย่อยออกมาเป็น checklist ว่าแต่ละวันอ่ะมันเหมือนสร้างบ้านอ่ะ คุณก่ออิฐทีละก้อนสองก้อนในทุกๆวันอ่ะ คูณระยะเวลาสุดท้ายคุณได้เป้าแน่นอน แต่คุณได้เห็นภาพไงว่ามันจะต้องใช้เวลาสะสมพฤติกรรมนิสัยการกระทำของคุณอะยังไงคุณถึงจะได้สิ่งนั้น ถ้ามันไม่ได้ล้อคุณก็มาปรับที่ที่การกระทำของคุณ เพื่อให้มันสอดคล้องก็แค่นั้นเองนะคะ จากนั้นก็มาดูเนาะว่าสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยเออมันมันสอดคล้องกันไหม แล้วก็ tracking พฤติกรรมและการกระทำของตัวเองอาจจะไม่ได้เต็มร้อยนะ แต่ครูว่าคือมันไปข้างหน้ามันมีการเปลี่ยนแปลงหรือมันมีการเอ่อลงมือทำเพื่อให้ได้ผลลัพธ์นั้นน่ะยังไงเราก็ได้ แต่ระหว่างทางถ้ามันมีการต้องปรับปรุงพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยมันทำได้อยู่แล้วนะคะ แต่ขอให้เขียนออกมาและทำมันซ้ำๆเพราะครูก็มีเนาะลูกศิษย์ที่แบบเออหนูทำวันแรกๆสักพักหนูแบบเออไม่ได้สม่ำเสมอ ฉะนั้นการที่เรา tracking และเช็คกับตัวเอง หรือบางคนต้องมีโค้ชหรือว่ามี mentor คอยคอยติดตามเราหรือคอยให้โจทย์เราให้การบ้านเราเนี่ยมันเลยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ แต่ถ้าเรา control ตัวเองได้ควบคุมตัวเองได้อันนี้เอาไปทำได้เลยนะคะ ฉะนั้นก็ลองดูว่าเราเป็นสไตล์ไหนเราเป็น type ไหนนะคะสามนะคะ
ข้อสาม
trick สุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะก็คือการวัดผลเนาะจริงๆมันเป็นเรื่องที่เอ่อโดยทั่วไปนะไม่ว่าเราจะทำอะไรหรือเราจะพัฒนาอะไรสักสิ่งหนึ่งอะมันไม่ใช่ว่าเราสักแต่จะทำตะบี้ตะบันทำจนไม่ได้มีการเช็คการ คิว ซี เพื่อดูว่าเราปรับหรือว่าพัฒนาอะไรบ้างฉะนั้นถ้าอยู่ในช่วงที่เราทดลองเหมือนเราทำการทดลองเนาะเมื่อก่อนครูก็เป็นนักวิจัยนะคะเรามีการทดลองและปรับและพัฒนาไปอยู่แล้วนะคะฉะนั้นคุณต้องมี mindset ว่าเออเราพัฒนาได้เรายืดหยุ่นได้เราเปิดรับพร้อมรับและพร้อมปรับเพื่อที่จะได้ให้ในเวอร์ชั่นที่เราอยาก level up ตัวเองให้ไปถึงจุดนั้นเนอะไหมคะเพราะว่าเราไม่สามารถได้สิ่งใหม่ๆจากการทำหรือว่า mindset หรือวิธีการเดิมๆนะคะฉะนั้นการวัดผลการพัฒนาการ คิว ซี นะคะเป็นอะไรที่เราต้องทำทำเรื่อยๆแล้วก็เขาเรียกว่า tracking หรือเช็คเรื่อยๆเนาะเหมือนเป็นการแบบว่า เอ่อเช็คระหว่างทางอะไรเงี้ยเหมือนเวลาเราวิ่งหรือวิ่งมาราธอนอะเราก็ต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรนะ เติมพลังใช่ไหมกินน้ำกินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเหมือนกันค่ะการใช้ชีวิตคือการเดินทางระยะยาวเหมือนวิ่งมาราธอนฉะนั้นต้องมีการเช็คการซ่อมการปรับนู่นนี่นั่นอยู่แล้วนะคะ ก็อันนี้เป็นสิ่งที่เอาไปใช้ได้เลยกับทุก ๆ อย่างนะคะ ในช่วงที่เราจะพัฒนาแล้วเราสามารถทำซ้ำเวียนๆได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นสไลด์ที่ครูสรุปให้นะ ให้เห็นว่าตัวเราอะ ถ้าคุณนึกอะไรไม่ออกคุณอย่าเพิ่งไปมองข้างนอก อย่าไปดูสถานการณ์เหตุการณ์ข้างนอกให้กลับมาที่ตัวเราเอง อันนี้ครูเรียกว่าเป็นบ้านเนาะหรือหัวใจของเรา ซึ่งถ้าเราสามารถทำให้บ้านเรามั่นคงทั้งสภาวะจิตใจทั้งร่างกายได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรบททดสอบนะคะ หรือว่าเหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันต่างๆ ถ้าเราสามารถดูแลสิ่งนี้ของตัวเองได้ และควบคู่ไปกับการ level up ของตัวเองนะคะทั้ง step หนึ่ง step สอง step สามแล้วก็ทำซ้ำแบบนี้ในแต่ละเรื่องของชีวิตนะคะ ซึ่งมันก็จะเอาไปเชื่อมโยงได้กับทุกๆ เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่ะถ้าเป็นตัวเองใช่ไหมก็จะมีสุขภาพจิตใช่ไหมสุขภาพกายนะคะ ความสวยความงามต่างๆเนาะเรื่องเอ่อเรื่องหุ่นเรื่อง mindset นะคะ แล้วก็อื่นๆนะคะ เช่นเรื่องของเอ่อการวางแผนการงาน การวางแผนการเงินส่วนบุคคลนะคะ การมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับอันแรกก็คือตัวเอง self love ก่อนเป็นเพื่อนที่ดีให้กับตัวเอง อันที่สองคนรอบข้างการสื่อสารนะคะ การมี boundary นะคะ แล้วก็ความชัดเจนว่าชีวิตของเราต้องการอะไร แล้วก็มิติอื่นๆนะคะ อันนี้ครูก็เป็น mindset ให้เนาะโดยเฉพาะอยากส่งไปให้ผู้หญิงนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ ที่ฟังภาษาไทยออก <laughs> โอเคไหมเพราะอะไรเพราะว่าครูเป็นผู้หญิงไงครูเชื่อว่าครูก็น่าจะเข้าใจผู้หญิงมากกว่าเข้าใจคุณผู้ชายนะคะ แต่ก็ถ้าคุณผู้ชายมาฟังก็ถ้าเป็นประโยชน์เอาไปปรับใช้ได้เลยนะคะ ฉะนั้นทั้งหมดสาม trick นี้นะคะครูเอาใช้แล้วมัน work กับครูนะคะครูก็อยากจะส่งต่อเอ่อไอเดียนี้เนาะเผื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาเจอครูนะคะ แล้วก็ได้ไอเดียอะไรกันบ้าง หรือว่าเอาไปลองทำแล้วได้ผลยังไงบ้างเนี่ยก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใน Her Glow Up Space ใน อี พี ถัดๆไปนะคะ บ๊ายบาย